เสื้อและกระโปรงเย็บด้วยเทคนิคพิเศษ พร้อมขลิบสีเงินเพื่อให้ดูหรูหรานำสมัยครับ ดอกไม้สีเหลืองที่ตัวกระโปรงทำให้รู้สึกถึงธรรมชาติที่สดใสและสวยงามครับ ชุดนี้โดยรวมแล้วเน้นการออกแบบที่ให้ความรู้สึกสบายของผู้สวมใส่และผู้มองขอบคุณครับ ชื่อชุดว่า Summer Beach นะครับ
เกาหลีบีดเกาหลีบีด
ชุดอะไรก็ตั้งเอาสิ ตั้งเอา ถือหน่อย มือเปียกแล้ว อัดวิดีโอเอามือเปียกแล้ว
มันไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะเขาพูดแค่แป๊บเดียวเอง
ชื่อชุดลาวเกาหลีบลีช
บีส บีส
ไม่พร้อมใช่ไหมคะ ไม่พร้อมกลับเข้าไป
อายไหมอายไหม อายไหม
ได้แค่นี้เหรอคำพูดอ่ะ
อะ
ได้แค่นี้เหรอคำพูด